ฮัลโหลสวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สุสานจักรพรรดิ จิ๋นซีฮ่องเต้นะคะ ที่เมืองซีอานประเทศจีน สุสานที่มีการขุดค้นพบ กองกำลังทหาร ที่เป็นรูปปั้นนะคะรูปปั้นเพื่อใส่ในสุสานของ องค์จักรพรรดิจิ๋นซี อันนี้เป็นหนึ่งใน3จุดที่ค้นพบนะคะ เขาก็ทำหลังคาครอบไว้เลย สำหรับจุดนี้ คนเยอะมากวันนี้วันจันทร์นะคะเนี่ยวันที่30ธันวาคม2568คนเต็มเลย ฝั่งนู้นก็เยอะ ฝั่งนู้นก็เต็ม เนี่ยที่เป็น เดี๋ยวลองซูมเข้าไปดูนะ เห็นไหม คนเต็มเลย ของจริงอลังการอ่ะคนลุกอ่ะ ความสูงเท่ามนุษย์ หรือว่าสูงกว่ามนุษย์ตัวจริงนะประมาณคนละ2น่าจะ2 เมตรกว่านะ คือปั้นได้ไง เป็นกองพันทหารของฮ่องเต้จิ๋นซีแน่ๆเลยอ่ะ เป็นแบบรูปปั้นจำลองเอามาใส่เพื่อ พระศพของสุสานจิ๋นซีแบบให้เพิ่มความขลังอะไรอย่างงี้ไหม ตามความเชื่อยุคจิ๋นซียุคจิ๋นซีมันพันกว่าปีแล้วใช่ไหมล่ะ แต่ก็มีบางส่วนที่ตัวที่สลายดินสลายตามกาลเวลาไปนะ แต่บางตัวก็สมบูรณ์มากเลย มีทั้งม้ามีอะไรด้วยเห็นไหม ม้าอยู่ข้างหน้าเนี่ย แต่ทำไมคนเยอะมากเลยก็ไม่ค่าเข้า120หยวนนะจ๊ะ500กว่าบาทตีไปเลย ตอนมาต้องใช้ พาสปอร์ตด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าตอนซื้อตั๋วต้องใช้พาสปอร์ต คนแน่นมากเลยนะ ฉันจะเข้าไปดูยังไงเนี่ย สมัยที่เป็นสุสานมันแบบ บนดินที่กลบเนี่ยมันเป็นแบบคงจะเป็นแบบ สถูปเจดีย์อะไรอย่างงี้ปะ แต่ด้วยกาลเวลาพันกว่าปีมันก็ ดินมันก็ มลาย หายไปหมด พยายามจะถ่ายสูงๆให้เห็นนะ
一大片茂密的柿子林，有一个叫做杨。
他就发现，在1号宫东边有一个
มีม้ามีอะไร น้องม้าสองตัวนี้ยังสมบูรณ์อยู่เลย ส่วนตัวนี้ก็พังทลายไปแล้วนะ นี่เป็นจุดที่ รูปปั้นไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ รูปปั้นตัวจริงสูงมาก ขนลุก ขนลุกยังบอกไม่ถูก เดี๋ยวไปถ่ายฮอลล์อื่นต่อด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหุ่นที่ ขุดขึ้นมา แต่เขาไม่ได้เอาไปลงในล็อก <laughs> นี่เยอะเลยอะไรเขาขุด ไปไว้ทางไหนตรงนั้นทำไมก็ไม่รู้เนาะ
经过测量嘛，那个最高的1.8米，最低的是1米。
มุมใกล้ขึ้นมานิดนึง
兵马俑的这个平均身高
สำหรับหุ่นที่ไม่ได้อยู่ในร่องตรงนู้น
就是2000 多年前的
ตรงนู้น
没这么高的。
นี่เป็นหุ่นโชว์ข้างบน
说是
ขุดมาโชว์เต็มเลย
现在历史呢与现在23.1米。
ฟังภาษาจีนไปแล้วกันนะคะไกด์เขาให้ข้อมูลอยู่
1.2米。这个国家考证过，2002年国家对秦始皇陵遗址进行划分的考证，无意间发现大量的万人坑，那里面横七竖八都是
ไปค่ะไปต่อ
那他们是干嘛的？
นี่เป็นมุมด้านหลังของ น้องๆเอ้ยไม่ใช่เหล่าพลทหารรูปปั้นนะคะ เหล่ากองทัพ
อ๋อ知道这个事。
มีรปภ.หนุ่มหล่อเฝ้าด้วย คนมหาศาลเนอะ <laughs> ดูคนสิแล้วฉันจะเข้าไปดูยังไง ไปต่อนะคะ อ๋อ พอมาดูใกล้ๆตรงนี้แหละ เราเข้าใจแล้วว่ามันเป็นหุ่นไอ้นี่ ที่เขาขุดขึ้นมาแล้วทำการบูรณะ เห็นไหมมันมีรอยปะเต็มเลยอะ ใส่เป็นตัวที่มีการทำการบูรณะนะฮะไม่ เขามีรอยปะข้างล่างอะไรเงี้ย ตัวที่แตกเขาก็ซ่อมเงี้ยเหมือนแบบบูรณะให้มันสมบูรณ์ขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนอก อาคารที่ ค้นพบเจอสุสานนะคะ แดดดีมากอุ่นเลย <laughs> เราต้องไปดูอาคารที่2ต่อ หลุมที่2นะคะ ไปทางขวา ทางเดินผิดที่สอง แสดงว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณสุสานสมัยโบราณหมดเลยใช่ไหม เดานะ ตรงพื้นปูนที่เราเหยียบนี่ก็อาจจะมี พิซซ่า ไปพิซซ่าก่อนไหม มันจะเดินง่ายกว่า ไปดูหลุมที่3นะคะ สุสานที่3เดี๋ยว2ค่อยวนไปดูข้างหน้าไหม อาคารข้างหน้านะคะคือหลุมที่3ตอนนี้ก็คือ การค้นพบสุสานที่2นะคะ แต่เหมือนยังไม่มี คือไม่ได้ขุดตัวออกมาหามันอยู่ข้างในใต้ดินนะ อยู่ในกระบวนการ ขุด แต่คาดว่าน่าจะมีรูปปั้นเหมือน สุสานที่1ที่เราเข้าไปดูเมื่อกี้มานะคะ อ่ะมีแค่นี้ <laughs> แต่คนก็มาเต็มเลยนะ เดี๋ยวไปดูสุสานที่3ก็ตอนนี้เราเริ่มเมื่อยขาเราจะนั่งพักนะคะ อาคารที่เห็นข้างหน้าคือเป็น Exhibition Hall นี่เป็นนิทรรศการ แจงต่างๆ เดี๋ยวเราได้ค่อยเข้าไปดูนะ อาจจะไม่ได้ถ่ายหรือเปล่า อันนั้นคือ ที่เราออกมาเมื่อกี้ก็คือ อันนี้หลุมสุสานที่2แล้วนั่นคือสุสานที่1ที่ใหญ่ๆ นี่ว่าเดี๋ยวเขาจะเข้าไปถ่ายรูป กับสุสานที่1ใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็คลิปนี้อาจจะจบลงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ